เพรวิชชะตากรรมของสายฟรี มันก็จะเป็นประมาณนี้อะนะ เราก็สามารถ ค่อยๆเก็บของไปเรื่อยๆ ตีของไป ได้ของมาก็ค่อยทำ เก็บไปเก็บไป ทุกอย่างคือไม่ต้องลงทุนอะไร เวลได้เท่าที่เวลไหว จากที่มีคนเคยบอกว่า rohan นี้ เวลสูงไม่สำคัญ ของต้องถึงเท่านั้น วันนี้เราเชื่อแล้ว หลังจากที่ปล่อยบอทมาสักพักหนึ่ง มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เริ่มยืนไม่ไหว ดูตัวเวทนั่นสิ มันพ่นอะไรเขียวๆใส่เรา มันจะมีจุดหนึ่งที่เรายืนไม่ไหวแล้ว มันโหดมาก ถึงแม้มันจะเวลห้าสิบสามก็ตาม ตัวเรานั้นเพิ่งจะอัพห้าสิบเก้า เมื่อไม่นานมานี้เอง มันจะโหดเลย คีก็ไม่น้อยแล้วนะ หรือก็ยังไม่เยอะ หรือก็ไม่รู้ว่าอาจจะไม่เยอะ ถ้าเทียบกันกับคนอื่นเล่น มีคิดถึงห้าพันด้วยนะ สี่พัน สามพัน ไม่รู้หรอกว่าโหดไหม แต่ยืนชนมันไม่ไหว ถ้ามันมาหลายตัว มันเริ่มลุมแล้ว <laughs> ถึงแม้เราจะใส่ skill หมู่ก็ตาม แต่เราก็จะตายแล้วโอ๊ยนี่แหละชะตากรรมของสายฟรี ถึงแม้เราจะล้ม แต่เราก็ต้องรีบลุก
และเราก็จะไม่ไปอีก
และหลังจากที่เราทำคลิปแนะนำแนวสายการอัพ status และ skill ไปแล้วนั้น ตอนนั้นเราตัดสินใจว่าเราจะอัพ dex ไปจนถึงร้อยก่อน หลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะอัพ int เพื่อให้มันตีแรงขึ้น เราจะเก็บ dex ไว้อัพทีหลัง เพราะว่าการอัพ dex นั้น คือมันจะช่วยให้เราถ้ามีการ war หรืออะไรแบบเนี้ยสู้กันอ่ะ มันจะช่วยตอนนั้น ตอนนี้เราเอาไว้เวลก่อนแล้วกันนะ <laughs> สายฟรีก็ต้องทำใจอะเนาะ ใช่สิ งอนอะไรงอนใคร int ใช่ไหม int ห้าไม่เอาวิทเลย เห็นไหมว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เราจะใช้หลักการทั้งหมดตลอดเวลาไม่ได้ ถึงแม้เราจะบอกไปแล้วว่า ให้อัปเดตให้เต็มร้อยก่อน แต่เมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนมาอัพ int <laughs> งง งงกับตัวเอง แล้วเราจะลองไปอีกรอบนึง เดี๋ยวได้ได้ได้เวลาตายเราก็ต้องดูด้วยนะว่า อาวุธเรา อาวุธหรือชุดเราถูกทำลายไหม บางทีมันจะแจ้งเตือนตรงนี้ เราก็ต้องมาซ่อมของกันนะ จิ้มเข้าไปแล้วก็ซ่อม ศูนย์ ใช้เงินศูนย์บาท ก็แค่อยากจะบอกว่าสายฟรีก็ต้องทำใจอะนะ จะให้มันโหดมันก็ จะให้มันโหดไส้แตกมันก็ไม่ใช่ สายฟรีก็ต้องค่อยๆเก็บไป นี่ก็ไม่ได้มั่นใจหรอกนะว่าจะยืนไหวเหมือนเดิม แค่อัพอินไปแค่ห้า ก็เมื่อเราไม่ไหว เราก็ต้องไปทำ quest ที่มันทำซ้ำได้ นี่นี่นี่ไม่มีคนเลย เอามันมาให้เพื่อน เพื่อนเพื่อน ช่วยด้วย เพื่อน เพื่อน <laughs> เพื่อน เอากลุ่มนี้ไปที นี่ลากมาตีตรงนี้ เราก็ต้องรู้ limit ของเรานะ ในเมื่อเราไม่ไหว อือ ยังไม่หมดอีก ตูม นี่ เออ ในเมื่อเรา อุ้ย มันวิ่งมาแล้ว อย่าค้าง <laughs> ทุลักทุเล อ่ะ งั้นเปิดไปก่อน เออ เราก็จะไปบาลันของเรา ออกเดินทางไป อันนี้ก็แนะนำไม่นี่ไปได้เลย คลิป เอ้ย quest อะ นี่เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ เราก็จะทำ quest ที่ส่งได้เรื่อยๆ มอนตรงนี้ตียี่สิบกว่าเอง โอ้ มอนน้อยจัง โอ้ <laughs> น้อยก็บ่น เยอะก็บ่นไม่ไหว อ่า เรามาดู quest ตรงนี้ ตัวนี้อ่ะนะ มันจะอยู่ใน quest เมือง แล้วก็บารันใช่ไหม ดูอ่ะ อันไหนมันใช่มอน quest ตัวนั้น อ่า อันนี้ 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 อันนี้ก็เป็น quest เงินและเปอร์ ได้ทีละ quest เอง งั้นเราจะปิด อันนี้ไปก่อน อันนี้ก็หาได้นะ ไปตีตัวทาลูก้า วิญญาณของทาลูก้า เออ ไปทำ quest นี้ดีกว่ามั้ง เนี่ย ถ้าใครอยากได้เงินเยอะก็ไปทำ quest นี้ แล้วก็มัน มันติ๊กให้มา มาแสดงตรงนี้ทางซ้ายได้ เลือกเอาเลย เนี่ย ถ้าเกิดทำ quest ทำ quest ไม่ไหวอ่ะ quest ที่มัน ไปข้างหน้า เออ ก็มาทำอย่างนี้นะ อ้าว จะทำอะไรวะเนี่ย ทาลูก้ามันอยู่ที่ไหนเนาะ ดูก่อนนะ วิญญาณของทาลูก้า อืม เออมัน มันไม่บอกอ่ะ อ๋อ มันต้องไปวาร์ปนี้ เออ เออ เราต้องไปวาร์ปนี้ นี่ ยังตีกระดูกก็ได้ กระดูกกระเดี่ยว ตรงไหนมอนเยอะๆบ้างนะ อู้ เพื่อนเยอะแยะเลย ตรงนี้โดนเก้าสิบกว่า อ่า ไม่มีคนเลย ตรงไหนไม่มีคนนี่ก็ มันก็ดีอะนะ แต่ว่าถ้ามอนลุมเราเยอะเกินก็ไม่มีคนมาแบ่งแบ่งมอนไปอะนะ เนี่ย มันได้อันนี้เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะได้แบบเหรียญสีม่วงๆชมพูชมพูม่วงๆอ่ะ อันเนี้ยนะอ้าว อันเนี้ยนะ ใช่ไหม อ้าว ได้อันนี้นี่หว่า อ๋อ ได้เปอร์กับหินนี่ อืม ก็ทำไปแล้วก็พอมันครบก็กดรับไป กดรับกดทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้ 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 มันเยอะ มันเยอะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาให้ดูวิถีของสายฟรี ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ <laughs> เราก็ต้องทำใจอดทนเวลกันต่อไป เข้าดันกับเขาก็ เวล เอ่อ เข้าเวลห้าสิบก็มาเข้าไหวตอนเวล ห้าสิบเจ็ด <laughs> อนาถแท้ มอนหัวดำแล้วอะ ในดันเวลห้าสิบอะ สายฟรีก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ไปแล้วนะ สู้ๆ เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ใช่ <laughs> ใช่ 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 ไม่ใช่อะไรนะ ที่ทำ ที่ทำอ่ะไม่ใช่อะไรนะ คือเราชอบแล้วก็ตลกดีอ่ะ ที่ทำคลิป <laughs> ขยี้คำว่าใช่ ใช่ ใช่ ชอบเป็นการส่วนตัว
ใช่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 
ก็เข้าใจในวันนี้บ่มีเจ้าแล้ว ดวงแก้วก้อนคำจากไกล เจ็บแท้เด้มันเจ็บแท้เด้คือจังสิตาย บ่อาจหายลบเลือนจากใจได้ ตายอ้ายตายข้าวก็กินบ่ได้ นั่งห้องไห้ฮือฮือ อยากให้ฮักเจ้าคงบ่มีโอกาสว่าในยามเช้าตื่นมาบ่มีเจ้าแล้วเตียงเคยอยู่เฮาเคยนอนปอหมอนที่เจ้าเคยใช้ยังเก็บไว้แทนใจน้องลาอยู่เด้ออยู่ทางนั้นสบายดีไหมเป็นจังใดบ่ฮู้เลยอีหลายอ้ายคิดฮอดเจ้าเด้อ